ทักทายได้ค่ะ มีใครเห็นไหมเอ่ย สวัสดีค่ะ มาแล้วเช้าวันหยุดบอนสีสวย สวัสดีจ้า ท่านหนึ่งแล้วนะคะ ทักทายช่องได้นะคะ พิมพ์สติกเกอร์ใดๆมาก็ได้ค่ะ กดสติกเกอร์ใดๆมาก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะ 4ท่านนะคะ สนับสนุนช่องได้นะคะ ทักทายได้ค่ะ สวัสดีค่ะ มีใครเห็นไลฟ์ไหม มีใครใจดีพิมพ์ทักทายกันไหมคะ สวัสดีค่ะ บอนสีต้นใหญ่ๆสวยๆเลยนะคะ ต้นใหญ่ๆเลย สวัสดีค่ะ 7ท่านมีใครพิมพ์ทักทายไหม มีใครพูดคุยกับช่องไหมคะ สวัสดีค่ะ บอนสีเยอะแยะมากมายสวยๆงานกระถางทำแพ็คไปให้อย่างดีเลยพี่ๆ นี่สงขลาสวยมาก สวัสดีค่ะ10ท่าน ทักทายได้ค่ะ มีใครทักทายไหม พี่ๆมีใครทักทายโอไหมคะ มีใครพูดคุยกับโอไหมเอ่ย11ท่านสวัสดีค่ะ ทำแพ็คไปให้อย่างดีเลยนะพี่ๆ สวัสดีค่ะ มีใครพูดคุยไหม ฮัลโหล14ท่านสวัสดีค่ะ มีใครทักทายไหมคะ อันนี้ทวิภพนะคะ ฟอร์มกอธรรมชาติหน่อเพียบเลยค่ะ ทวิภพบอนขนนก มีใครใจดีทักทายมาไหมคะ มีใครใจดีติดตามกดแบบว่าสนับสนุนช่องทายกันไหม พี่ๆอันนี้สวยงามไกรทองประเสริฐค่ะ เอาไปรวมกอได้นะ สวยๆ มีใครพิมพ์ทักทายไหม พี่ๆสวัสดีค่ะ กดสติกเกอร์ข้างๆก็ได้ค่ะ ที่เป็นรูปยิ้มอ่ะ อ้าว นี่ไง เจ้าประจำใจดีที่หนึ่งเลย ขอบคุณมากค่ะ อ้าว น้องนาว สวัสดีค่ะ <coughs> น้องนาวไลฟ์ยังลองไลฟ์ยัง ปังปังขอบคุณค่ะน้องนาว น้องนาวลองไลฟ์ยัง สวัสดีค่ะคุณปุ้ย อ๋อ เดี๋ยวก็มี <laughs> ไลฟ์เรื่อยๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวยงามมาก เหงาเลยใช่ไหม เออ พี่ก็กำลังเหงาพอดี พอดีมีน้องนาวเข้า มีคุณปุ้ยเข้ามา ว่ากำลังเหงาพอดีไม่มีใครคุยด้วย ขอบคุณคุณปุ้ยมากๆ นี่สวยงามมากพี่ สงขลา สวยเวอร์วัง ฟูมาก สวัสดีค่ะ7ท่าน พูดคุยกับโอได้นะ ทักทายกันได้ค่ะ งานกระถาง นี่ โอ้ยงามมากพี่ๆ นี่ค่ะ นารีบูรพาค่ะ กอนี้มี3ต้น นี่ค่ะ อย่างสวย ป้ายแบบโอ้พี่ๆดูความสวยเนาะ นี่ค่ะ มี3ต้นเลยค่ะ กอนี้กอธรรมชาติ อย่างสวย มันยุบไปนะ ตอนแรกกออย่างใหญ่ มันยุบไปค่ะ นี่ นารีบูรพาค่ะ งามๆเลย พี่ๆนั่นโนนั่นน่ะ ขอ120ค่ะ พี่ๆขา มีใครชอบไหม ขอ120บาทค่ะ นารีบูรพาค่ะ งามๆเลยพี่ๆ มีใครชอบไหมจ๊ะ นารีบูรพาค่ะ พูดคุยกันได้นะพี่ๆขาตามหาต้นอะไรถามโอได้นะ ขอ120 บาทมี3ต้นเลยค่ะ นี่เลี้ยงนอกตู้ได้สบายเลยไม่ตุยแล้วนะพี่ๆนะไม่ตุยนะเพราะว่ามีหน่อขนาดนี้เนาะ นารีบูรพาค่ะพี่ๆสวยๆเลยหน่อเขาก็ป้ายแบบนี่ป้ายทุกใบ มีใครชอบไหมคะนารีบูรพากอนี้ ขอ120ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านจ้า มีใครชอบไหมเอ่ย ชอบพิมพ์มาได้นะพี่ๆนารีบูรพาค่ะ ขอ120นะสวัสดีทุกท่านนะจ๊ะสวัสดีค่ะ อันนี้ พญานาคราชค่ะ3กระถาง100นะคะนี่ กระถางเดียว35นะพี่ๆส่งงานกระถางนะ มีใครชอบไหมคะพญานาคราช นี่อันนี้เริ่มนี่ค่ะเริ่มกัดขึ้นมาแบบนี้นะ นี่เลย นี่ค่ะ มีใครชอบไหมคะพญานาคราช กระถาง100นะคะพี่ๆ ถามได้นะอยากดูต้นไหนถามได้นะคะ ถามได้เลย นี่อันนี้ นี่ สีวาลัยค่ะงามๆเลยอันนี้แผลงมานี่ค่ะ แผลงป้ายมาป้ายเขียวมานี่มันนี้มีชมพูอย่างนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะน้องจะเข้มๆนะพี่ๆขอ100เดียวค่ะ ขอ100เดียวแบบไม่แผลงก็มีนะพี่ๆแบบไม่แผลงปกติก็มีนะ100เหมือนกันค่ะ นี่ ใบสวยๆเป็น แบบประกายไฟขึ้นมาอย่างนี้เลยค่ะ มีใครชอบไหมคะสีวาลัยค่ะขอ100เดียวนะพี่ๆมีใครชอบไหม ทำแพ็คไปให้อย่างดีเลยค่ะ สีวาลัยพี่ๆ พูดคุยกันได้นะคะ ได้ไม่เหงา จะได้ไม่เหงาค่ะพี่ๆค่ะ มีใครชอบไหม สีวาลัยค่ะต้นนี้แผลงมาค่ะนี่สวย ขอ100เดียวนะคะพี่ๆนี่ ชอบพิมพ์มาได้ค่ะ อันนี้ก็นานมากแล้วนี่ค่ะ กาบแสงสุวรรณค่ะพี่ๆนี่ เลี้ยงนานมากแล้วนะ นี่ค่ะ นี่ขอบจะเป็นสีเขียวอ่อนนะคะพี่ๆขอ80 บาท ขอ80 บาทค่ะ มีใครชอบไหม นี่ค่ะกาบแสงสุวรรณค่ะสวยนะพี่ๆสวยนะนี่ มีใครชอบไหมจ๊ะ กาบแสงสุวรรณค่ะ ขอ80นะคะ3ท่านถามได้นะ ทักทายได้เด้อ นี่ต้นใหญ่ๆเลย ปีขงค่ะ ขอ50 บาท นี่ กัดเป็นสีส้มแบบนี้แล้วค่ะต้นใหญ่เป็นไม้บรรทัดเลยพี่ๆเอากี่ต้นก็ได้มีจำนวนค่ะ ปีขงค่ะขอ50 บาท ปีขง มีใครชอบไหมคะปีขง นี่ เป็นไม้บรรทัดเลยนะพี่ๆปีขงขอ50 บาทค่ะพี่ๆขา มีใครชอบไหมคะ ปีขงค่ะ นี่ อันนี้เลี้ยงนานมากนอกตู้โอ้ถอนหญ้า ดินยุบไปเยอะเลยค่ะ เจ้าหญิงค่ะขอ100 เดียวเนาะสีเข้มขนาดนี้เลยสวย นี่ค่ะเล็กๆก็จะอยู่ประมาณนี้นี่ <coughs> อันนี้มันยุบไปรอบนึงแล้วนะพี่ๆ เจ้าหญิงค่ะขอ100 บาทค่ะ เลี้ยงนานมาก สีชมพูหวานๆสีชมพูเข้มๆเนาะพี่ๆเจ้าหญิงค่ะมีใครชอบไหมคะเจ้าหญิง เจ้าหญิงค่ะ ขอ100 บาทค่ะ มีหัวแน่นอนทรงนี้เลี้ยงนอกตู้ด้วยค่ะ เจ้าหญิงค่ะพี่ๆสวย สีเข้มชมพูเข้มแบบนี้เลยพี่ๆค่ะ ขอ100 เดียวค่ะ มีใครชอบไหมคะเจ้าหญิง เจ้าหญิงเจ้าหญิง ขอ100เดียวจ้าพี่ๆ มีใครชอบไหมคะ ทำแพ็คไปนะให้อย่างดีนะคะ งานกระถางนะ เจ้าหญิงเจ้าหญิงพี่ๆขา นี่ ทวิภพ กอแบบจุกๆเลยค่ะหน่อเพียบ เบ้งๆเลยค่ะบอนขนนกทวิภพค่ะ กอนี้ขอ200นะคะ ทวิภพค่ะบอนขนนกสวยๆมีใครชอบไหมเอ่ยทวิภพพี่ๆมีทั้งหมด4ต้นนะกอนี้พี่ๆหน่อแบบเยอะมาก3นี่ เพิ่งขึ้นมาใหม่ด้วย ทวิภพค่ะ มีใครชอบไหมคะ กอใหญ่มากพี่ๆกอธรรมชาติค่ะ นี่บอนขนนกสวยๆทวิภพค่ะพี่ๆมีใครชอบไหมคะขอ200บาทนะกอนี้ ถามได้นะพี่ๆขา ขุนไกรต้นใหญ่นั่น มีใครชอบมีใครตามหาไหมขุนไกรบอนเก่าเลยนะคะพี่ๆ ขุนไกรค่ะต้นใหญ่มาก ขุนไกร นั่น ต้นใหญ่มากพี่ๆขุนไกรขอ150นะ ขุนไกรค่ะ6ท่าน พูดคุยกันได้นะคะ นี่ อย่างงามมันนี่มันขึ้นมาใหม่มันยุบไปนะพี่ๆนี่ นี่ค่ะ นี่เลย เงินแสนค่ะ ขอ100เดียวพี่ๆอย่างงาม เงินแสนค่ะ มีใครชอบไหมคะเงินแสนชื่อก็ดีเนาะสีชมพูอย่างนี้เลยค่ะ เข้มๆสวยๆอย่างนี้เลยสีชมพู ขอ100เดียวค่ะพี่ๆค่ะมีหัวแน่นอนเปลี่ยนนี่ดินเป็นสีดำเลยนะพี่ๆเลี้ยงนานมากแล้วค่ะ พี่ๆขอ100เดียวค่ะมีใครชอบไหม เงินแสนนะพี่ๆค่ะ สีปราดโอก็มีนะพี่ๆสีปราดบอนเก่าอ่ะ มันยุบไปรอบนึงแล้วแล้วทีเนี้ยมันก็ขึ้นหน่อมา หน่อเล็กก็มีเพิ่งโผล่มา นั่น มีทั้งหมด4ต้นนะคะกอนี้สีปราดพี่ๆ กอนี้ขอ120ค่ะ นี่มีหน่อใหม่มาด้วยนะหน่อเพิ่งขึ้นมาเลยค่ะ สีปราดค่ะพี่ๆเอาไปใส่กระถางสวยๆกระถาง10นี่ค่ะ สีปราดค่ะกอนี้120นะพี่ๆกอธรรมชาติ โอ้โห มีใครชอบไหม สีปราดค่ะ มีหัวแน่นอน สีปราด บอลของโอส่วนมากจะมีหัวหมดแล้วนะมันยุบไปแล้วก็มันก็เริ่มขึ้นมาพี่ๆเริ่มแตกหลอดแตก ใบใหม่ขึ้นมา งามมาก หน่อแบบจุกๆเลยค่ะ นี่กอนี้ขอ150นะคะ เพชรบ้านปทุม 4-5 ต้นเลยค่ะหน่อเพียบเลยด้านล่าง เพชรบ้านปทุมค่ะ พี่ๆ4ท่านถามโอได้นะคะ มีใครชอบไหมเอ่ยเพชรบ้านปทุมกอนี้ กอใหญ่ๆเลยค่ะ นี่ขอ105นะคะ มีใครชอบไหม บอลใบกลมค่ะนี้สงขลาแม่พันธุ์ บึ้มบึ้มค่ะพี่ๆนี่ กอนี้ขอ200นะคะกระถางนี้เนาะ ใหญ่บอลใบกลมแบบโอ้โหนี่ค่ะฝ่ามือโอเล็กเลยนะ งามมากๆพี่ๆกระถาง10 นิ้วเล็กเลยนะเนี่ยนี่ เห็นปะ ใหญ่มากค่ะ สงขลาค่ะแม่พันธุ์200ค่ะ อันนี้ก็ยุบไปเหมือนกันแล้วก็มันก็ขึ้นมาใหม่มันกัดขึ้นมาแบบนั้นเลย เล็กๆมันออกพื้นเป็นพื้นออกเข้มๆนะ แล้วก็มันก็จะเริ่มกัดสีชมพูออกมานี่ สวยงามมาก สงขลาค่ะ สงขลา แม่พันธุ์นะ200มีใครพักทายพูดคุยไหมคะ อันนี้ก็นานมากค่ะจนพื้นเป็นสีแดงแล้วนะปิ่นรัตนะคะแม่พันธุ์นะขอ100เดียวค่ะ ต้นใหญ่ๆเลยปิ่นรัตค่ะพี่ๆขอ100เดียว พูดคุยได้นะคะปิ่นรัตค่ะขอ100เดียวค่ะ เอาไปใส่กระถาง10 นิ้วสวยๆ ปิ่นรัดจ้า มีใครชอบไหมคะ นี่ ไม้บรรทัดกว่าเลยพี่ๆ ปิ่นรัดค่ะ ขอ100 เดียว มีใครชอบไหมคะ มีกัดพื้นเป็นแบบนี้เลยนะ จากเป็นเม็ดๆนะ อันนี้คือนานมากๆแล้วค่ะ เลี้ยงนานมาก ขอ100 เดียวค่ะพี่ๆ มีใครชอบไหมปิ่นรัด สี่ท่านถามได้นะ ถามได้ถามได้สี่ท่าน นี่ อันนี้ขอ100 เดียวค่ะ มี3ต้นในกระถางปิ่นมงงามๆเลย งามๆเลยค่ะ มี3ต้น ปิ่นมงคลค่ะ ขอ100 เดียวค่ะพี่ๆ มีใครชอบไหมจ๊ะ ปิ่นมงคลค่ะ ขอ100 เดียวค่ะ เหงาจุง <laughs> มีใครคุยกับโอเปล่า เริ่มเหงาแล้ว เริ่มเหงาแล้ว น้องนาวออกไปแล้วแน่เลย คุณปุ้ยยังอยู่เปล่า คุณปุ้ยยังอยู่ไหม <laughs> คุณปุ้ยยังอยู่เปล่า มีใครคุยด้วยปะ แสดงว่าคุณปุ้ยออกไปแล้ว ถ้างั้นโอลงแล้วนะ ไม่มีใครคุยแล้ว อันนี้ทับทิมแสงชาติ โอถอนหญ้า โอถอนหญ้าขึ้นมาอย่างนี้ ถอนเมื่อวาน ดินมันขึ้นมา อันนี้ก็ดารีบุรพา ถอนหญ้า หญ้ามันโอ้โหเต็มไปหมดเลย นี่ อันนี้บอนใบกลมสีอมส้มค่ะงามๆเลย ขอ80 บาทนะคะ นี่หน่อ เมืองพลค่ะ เข้มๆแบบนี้ เมืองพลค่ะ ขอ80งามๆเลยค่ะ สีอมส้ม เมืองพล พี่ๆมีใครคุยด้วยไหม มีใครคุยด้วยไหมเอ่ย อันนี้หลวงปู่ใหญ่ค่ะมีหน่อ หลวงปู่ใหญ่ สี่ท่านคุยได้นะ เนี่ยหน่อเพิ่มมาอีกแล้ว มีสมดสองหน่อ แม่พันธุ์ปู่ใหญ่ค่ะ สวยนะพี่ๆ หลวงปู่ใหญ่ อันนี้หน่อติดกันเลยค่ะ แล้วนี่หน่อห่างขึ้นมา แม่พันธุ์นะขอ150ค่ะ หลวงปู่ใหญ่ งามค่ะ หลวงปู่ใหญ่มีหัวแน่นอนเลี้ยงนานมากนี่ค่ะ นั่นหน่อสองหน่อเลยนะ พี่ๆมีใครชอบไหมหลวงปู่ใหญ่ งั้นไม่มีใครคุยลงแล้วนะคะ มีใครคุยด้วยไหม เนี่ย หน่อแบบจุกๆเลยค่ะ สี่ต้น โอเค เอาไว้เจอกันใหม่ค่ะ ออกไปหมดแล้ว คุณปุ้ยก็น่าจะไม่อยู่แล้ว สวยมากสิริมงคลดี นี่ สวยเวอร์วังแม่พันธุ์นะพี่ๆ180อย่างงาม เป็นใบโพเลยค่ะ โอเคค่ะ อันนี้นายเมือง ม้านิลมังกร งามมาก โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ